พิศวาสชื่นชมรักรื่นรมสุขสมวันคืนผ่านดื่มรักหวานเที่ยวร
เพลงรักหวานซ่อนใจหน่อยจะไม่ยั่งยืนกลับคืนกลับคง
ม ทูลใจพี่มีควรน้องอย่าด่วนปารมระทมเปล่าเปล่า
อย่าพี่
พี่กอดเพียงเบาๆเมินไปใหญ่เล่าอยู่กันสองเราอายใคร
อย่าปากหวานให้ชิม น้องเกรงจะอิ่มใจไป
ไหนไหนเอียงแก้มให้ชื่นชม
อย่าทำให้ต้องมัวมอง
นิดนิดเดียวน้องไม่เคยปอง
แต่เพียงยอมให้กอดเคียงประคองยังแสนอายพระจันทร์นวลผ่องสองท่านมองดูเรา
จะมัวอายเนียมใหญ่กับจัน
เดี๋ยวท่านไปบอกโมดา
ท่านคงเห็นอกสองเรา
นั่นไงเห็นไหม ดวงดาวสุขสกาววับแวววาวพราวหน้าผากระพริบในตายั่วเย้าแน่ยิ้มยิ้มยังคืนสนให้ดาวกระยิบ
ท่านก็ยิ้มเป็นใจ จะมัวอายเนียมใหญ่กับจัน
เดี๋ยวท่านไปบอกโมดา
ท่านคงเห็นอกสองเรา
นั่นไงเห็นไหม ดวงดาวสุขสกาววับแวววาวพราวหน้าผากระพริบในตายั่วเย้าแน่ยิ้มยิ้ม ยังคืนสนให้ดาวกระยิบ
ท่านก็ยิ้มเป็นใจ